สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาปั๊ม SP กันนะครับ ไปดูกันเลยว่าปั๊มยังไง ดูนะครับ นี่ครับ เป็น0 SP นะครับ Silver Point นะ ก็ดูอันดับ SP ผมนะครับ โอ้ยค้าง ก็ตอนนี้อยู่ที่ 300 ล้านนะ ห่างกับที่หนึ่งก็ประมาณ 19 ล้าน 20 ล้านได้นะ ไม่ได้ปั๊มหรอก มันเป็นวิธีทำให้เสียตังค์ครับ วันนี้ผมจะขึ้นที่หนึ่งครับ จะได้หรือเปล่าไปดูกัน เรื่อยๆครับ อย่าหยุด เดี๋ยวช่วงที่ผมกด SP เดี๋ยวผมจะเร่งสปีดนะครับ เพื่อให้มันไอ้นี่ไวๆ คลิปมันจะได้ไม่ยาวเกินไป หรือให้เต็มโกดังเลยครับ โอเค เต็มโกดังแล้ว ก็กดไปครับ โอเคครับ ในที่สุดผมแม่ง ก็กดหมดจนได้ ไปดูกันว่าผมกดไปกี่ครั้ง นี่ครับ ทั้งหมดนะครับที่ผมกดไป เยอะมาก มีทั้งหมด 21 หน้านะครับ 21 หน้า หน้าละ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 หน้าละ 15 ชิ้นนะครับ ลองคูณว่า เอา 15 คูณ 21 จะได้จำนวนออกมานะครับ ที่ผมกดไป แล้วไปดู SP ที่ผมได้ หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน 10 ล้านนะครับ 12 ล้าน 7 แสนนะครับ 90,000 นะครับ โอ้โห ว่าจะเอา 20 ล้าน เอาไม่ไหวจริงๆอ่ะ คงไม่ติดอันดับ เนี่ยครับ ต้อง 20 ล้าน เอาอย่างงี้ ผมได้ 13 ล้านละ เอาไปทำอะไรดี ก็ใช้สิครับ ซื้อพกถาวร เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่พกถาวร อยู่ไหนฮะ นี่ไงพกถาวร ซื้ออะไร โอเค ซื้อสำเร็จ ต่อไปซื้ออะไร ซื้อกระสุนบาเลตแล้วกัน ซื้อเท่าไหร่ดี 500 1,000 แล้ว 500 1,500 2,000 แล้ว โห ที่ตอนซื้อนี้แม่งมันสุดยอดเลย ตอนกดแม่งโคตรเหนื่อย 3,000 แล้วครับ 4,000 แล้ว 4,000 ลูกแล้ว เอา โอเค เอาแค่ 5,000 ลูกนะครับ ดูครับ โอ้โห 5,000 ลูก รวมของเก่าก็เป็นหมื่นลูกครับ โอเค ซื้ออะไรต่อครับ ซื้ออาหารสัตว์เลี้ยงครับ ซื้อเท่าไหร่ดี ซื้อสัก ไม่รู้อะ ซื้อไปก่อน
ซื้อจนเหนื่อยละ
โอ้โกดังเต็มแล้ว เอ้า ไหนอาหารอะ อาหารอยู่ไหน เอ้า เมื่อกี้อาหารมันหายไปไหน โอเค ซื้ออาหารสัตว์เลี้ยงไว้ ต่อไปซื้อโข่งแล้ว GP นี้ ลุงเงี้ยเอา GP มาซื้อโข่งดีกว่าปะ เอา SP มาซื้อโข่งจะบ้าแล้ว SP มาซื้อโข่ง โอเคครับ ซื้อไป อย่าหยุด ไม่รู้จะซื้ออะไรอะ SP มันซื้ออะไรไม่ค่อยได้หลายอย่างนะครับ แต่ผมอยากติดอันดับ SP อันดับเงินหนึ่งนะ เอ้า โข่งหาย เอ้าโครงหายไปไหนอะ เฮ้ยโครงหาย เอ้าโครงหายชิบหายแล้ว นี่ครับโครงกลับมาแล้วมี45ครั้ง โอเคเอาสักเท่าไหร่เลยเอาแม่งจน SP หมดเนี่ยแหละ80แล้วครับ ใช่นะครับ อ๋อมันไม่ขึ้นอ๋ออยู่ตรงนี้อยู่นี้ ตอนนี้ใช้ไป313ล้านนะครับ ขาดอีก7ล้านอ่ะโอ้โห เหงื่อตกเลยกว่าจะขึ้นที่หนึ่ง เอาไม่ซื้อ7ครั้งวะ เต็มอ่ะ ซื้อกระสุนบาเลตต่อแล้วกัน ซื้อให้แม่งหมดไปเลยSP ผมก็จะหมดแล้วครับผมก็ใช้แม่งให้หมดเนี่ย เอาติดลบด้วย เลยซื้อทีละ3อัน โอเคเหลือประมาณ30,000นะครับ 30,000ก็ซื้ออะไรไม่ได้แล้วมั้ง ใช่ปะ ทั้งหมดที่ใช้ไป อุ้ย15ล้านครับ315ล้านขาดอีก6ล้านกว่าจะแซงเขา โอเคครับมาต่อกันเลยดีกว่า ผมไปเติมบัตรมาละ ขาดอีกเท่าไหร่นะ6ล้านใช่ปะ งั้นกดต่อครับ กดให้ได้6ล้านครับ
All my life, been closing doors to open bedroom eyes. I was running around, running around, spending time. So many girls, so many pick up lines. I was running around, running around. I will never have another one night stand. I will never be nobody else's man. Burn through a soul on my favorite shoes. I had a hole in the day that I found you. You. I was running around, running around. You, yeah, you. I was running around, running, running, running.
All this time, you spent your days just on the other side. So we're running around, running around, shining bright. Caught my attention like a neon light. You were running around, running around. I will never have another one night stand. I will never be nobody else's friend. Right through the soul of my favorite shoes. I had a hole in the day that I found you. I was running around, running around. You, I was running around, running, running, running. To live in separate lives.
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ SP ที่ผมต้องการมาละ คือ 6 ล้าน SP นะครับ ยอดรวมทั้งหมดที่ผมสุ่ม SP ไป 19 ล้านครับ 19 ล้าน เอ้า ทำไมหายไปวะ ของเก่ามันหายไปไหนไม่รู้ครับ ก็รวมของใหม่ไปด้วย ของเก่า 21 ของใหม่ 11 หน้านะครับ 11 หน้านะครับ 11 หน้า หน้า 11 ไม่เต็มนะครับ เหลือ 3 ชิ้น ก็ได้ทั้งหมด 19 ล้าน ก็รวมๆนะครับ ที่ได้น้อยสุดก็กดครั้งละ 30,000 นะครับ ครั้งละ 30,000 สูงสุดรู้สึกว่าจะ 60,000 นะ แต่ในข้อมูลบอกว่าจะสุ่มตั้งแต่ 30,000 จนถึง 1 ล้าน แม่งเอ้ย 100,000 กูยังไม่ได้เลย ต้องหมดไปหลายตังค์เลย ตังค์ไปหลายบาทเลย โอเค งั้นเรามาซื้อของกัน ซื้ออะไร ก็ซื้อของเดิมๆนะครับโอเค โกดังเต็มแล้ว ซื้ออย่างอื่นต่อ ซื้อของแล้ว ไม่รู้จะซื้ออะไร หรือว่าไปซื้อกระสุนบาเลตต่อ <laughs> คงไม่แล้วนะโกดังเต็มอีกแล้วครับ โอเค 213 โครง โอเค ซื้ออย่างอื่นมั้ง มันจะซื้ออย่างอื่นได้อีกไหมเนี่ย โอเค ศูนย์บาเลต เหลือ 10,000 ครับ 10,000 ก็ซื้อไอ้นั้นพอดี ได้3ครั้ง โอเค เอาแม่งโกดังเต็ม โอเคครับ ตอนนี้ SP ผมก็เหลือแค่ 5,693 ครับ ผมใช้ SP แม่งจนหมด ผมใช้ไป 19 ล้านครับ ภายในไม่กี่นาทีครับ ก็ไปดูอันดับกันนะครับ ว่ามันจะขึ้นที่1หรือยัง 3 2 1 3 2 1 3 5 4 6 0 0 โอเค แซงแล้วครับ ในที่สุดแม่งก็แซงที่1ได้ โอ้ย หมดไปหลายบาทเลย โอเคครับ ก็ขอฝากเลยนะครับ ดอกไม้นะครับ อย่าลืมดอกไม้ครับ ที่สำคัญอันดับดอกไม้ครับ ฮิตเลอร์ไป285